สวัสดีครับอยู่กับช่อง JK0088 ผมถึง 20,000 เมตรแล้ว อุ๊ยเจอบันไดด้วย บันได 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 บันไดโอ้ย บันได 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 เอ้ยนม งั้นรับแมมเลย เอ้ยฐานด้วย เก็บไปดิครับร้านค้า งั้นเอา เฮ้ยมาเหรอ แม่อยู่ไหนมาแล้วมาแล้วมาแล้วเก็บบันไดมาด้วยกูเก็บบันไดมาด้วย กูเก็บบันไดมาด้วยวิ่งไป ไปไปไป รีบรีบโอ้ย อัดยังอัดอยู่ อัดอยู่อัดอยู่แป๊บนึงดิ อัด อยู่ ยออู อู อูยูยูเว้ยอยู่อัดอยู่โอ้ยใครมาทำอะไรมาวะ อัดอยู่ เหมือนฟ้าน่าจะสว่างแล้วแหละ กระเป๋า ทิ้งอ่ะ เอาเจอบันไดด้วย
เหนียวหมดแล้ว ตั้มเฮ้ย
อยู่ไหนวะเฮ้ย เฮ้ยอย่าเอาไปแช่ไม่เอา มันขึ้นได้ เออ แล้วก็ขอยกเลิกการเก็บ
เออ คนดื้อ
เดี๋ยวแวะตรงนั้นหน่อยแล้วกันไหนๆก็เพิ่งเช้าตรู่มาละ
เจเจ เจเจ
ไปไปไป มีนมด้วย
แม่ตีใช่ไหม กินแล้วก็คายทิ้ง ไปเช็ดข้าว หนูข้าว เดี๋ยวจะโดนตี
รับไม่ เจออะไรไหม น้ำเปล่า ขยะ ขยะสังคมมาก
อืม อืม โอเค
ใส่ถุงหน่อย เต็มเหรอ
อืม
โอเค โอเค อย่าบังดิ โอเค โอเค มาเก็บเชื้อเพลิงนะ
ว่าขึ้นเลย
เก็บ ถังสองอัน รับด้วย
อืม
ไป
อย่าดู
ไม่แวะเนอะไม่แวะ ไม่แวะ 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 อันตราย อันตราย แม็ก ตกอะดิ ตก ตกอะดิ ตกอะดิ ตกอะดิ
แล้ว
เออ เก็บไว้ให้เฟซดูดีกว่า เฮ้ย ทิ้ง ไป เออ เจอทองสักทีไว้ หลังรอบ100 ปี
ไปเที่ยว
ร้านค้า ไป ร้านค้า เก็บไว้สักอันหนึ่ง ระบบวิ่งคือมันยังไง โอเค เชื่อม ลาก เชื่อม Go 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 G O go go ไม่บุกปราสาทเพราะว่าอันตรายเกินไป
วายต่อ
แล้วไม่เห็นเทสลาเลยนะ
อ้ำ
เอ๊ะน่าเวิร์กนะ
อ้ำโอ้โหมันมีไม่อย่างไรอ้ำเนี่ย อ้าว อ้าว พอแล้ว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 
หาย
อ๋อ อ๋อ
กลับเลย
บ้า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 
คืนแดงคืนแดง เร็ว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 กูบอกให้มึงขึ้นเร็วเร็ว
อ๋อบ้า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 
อย่าแม่ ไป ตาย
เออเก็บไก่เลย
ตายละตายละ ตายละ ไปที
ไก่แล้วก็เทอย่างเงี้ย่ เออเก็บไก่
30,000 เมตรทีเดียวเลย
เก็บไก่เลยนะ
เรือทองของมีคุณค่าด้วยฟอร์ดเหรอโอ้โหไม่น่าไปเลยฟอร์ด
อืม
อันนี้
อะไรดิ
อะไรวะเอ้ยเย้เจอละ พักก่อน ในกระเป๋ากู ของมีคุณค่าของมี กูต้อง ร้านขายเคยมาเก็บมา
อืม
ของมีคุณค่าของกูของกูของกูความไทยของกู ร้านค้าเยอะแยะเลย เออ ร้านขายของอ่ะ เฮ้ยร้านขายของอ่ะ เฮ้ยอ๋อนั่นไง ทอร์ปิโดไปก่อนเดี๋ยวแม่งบิด ของกู อุ๊ยแวมไพร์เต็มเลยเต็มเลย แวมไพร์กูรวยกูรวยแล้วเย้กูรวยกูรวย กูรวยแล้ว กูรวย โอเคของกูฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะนั่นไงแวมไพร์ของกูของกูของกูแวมไพร์ของกู ทิ้งห่าง โอเคโอเค เอาเป็นเพื่อนคุยระหว่างทางดีกว่า เนี่ยเพื่อนคุยระหว่างทางกู เพื่อนไป ดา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 ดีดาดา ดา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 ดีดี เซเซเซวูเซดี ดีเซเซ ดาดา ดูดิ เตรียมของออกไปก่อนดีกว่า ขอต่อ EP 2